สวัสดีค่ะคลิปนี้นานามาพักลดเอวนะคะใครที่มีปัญหาช่วงลำตัวเรามันกว้างเนอะท่านี้ก็จะช่วยให้มันกระชับเข้ามากขึ้นแล้วก็ส่วนเอวของเราเนี่ยนะคะมันก็จะมีส่วนโค้งเข้าไปมากขึ้นค่ะเดี๋ยวเราลองไปฝึกพร้อมกันดูค่ะ เริ่มด้วยการตั้งเข่าเลยค่ะ ตั้งเข่าในท่าแมวแบบนี้นะคะขยับแขนให้ดีแขนแนวเดียวกับไหล่ค่ะแล้วยืดขาสองข้างออกไปด้านหลังค่ะเหยียดลำตัวให้ตรงในท่าไฮแพลง หายใจเข้าและหายใจออกค้างท่านิ่งไว้ค่ะตามองที่พื้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คราวนี้เรางอข้อศอกกดตัวลงไปจากตุรังค่ะใครไม่ไหววางตัวลงไปเลยค่ะ หายใจเข้า upward dog เงยหน้าค่ะยืดอกหายใจออก downward dog โค้งตัวไปด้านหลัง กดส้นเท้า ตามองที่เท้านะคะ หายใจเข้าออกลึกเขม่าท้องด้วย เงยหน้ามองที่มือโยกตัวไปข้างหน้าค่ะเหยียดลำตัวตรงไฮแพลงอีกนะคะเกร็งหน้าท้องยกแขนขวาขึ้น ลง ซ้าย ลง ขวาค่ะ ลง ซ้าย ลง ขวา ลง ซ้าย ลง ขวา ลง ซ้าย ลง คราวนี้ยกแขนขวาหายใจเข้าค่ะหายใจออกเขม่าท้องนะคะสอดแขนขวาไปด้านหลังค่ะบิดแขนไปด้านซ้ายขึ้น บิดเอว ขึ้น บิดค่ะ ขึ้น บิด ขึ้น4แล้วค่ะอีก4ครั้งบิด ขึ้น บิด ขึ้น บิดค่ะ แล้วขึ้น วางมือลง สลับข้างยกแขนซ้ายขึ้นเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะหายใจเข้าหายใจออกสอดแขนซ้ายไปทางขวาค่ะ ขึ้น สอดแขนไปด้านขวา ขึ้น ลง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  ขึ้นอีก2ค่ะลง ขึ้น ลง ขึ้น วางมือลง งอข้อศอกกดตัวลงไป หายใจเข้าค่ะยืดอกขึ้นเงยหน้า หายใจออกโค้งไปด้านหลัง Downward Dog เงยหน้ามองมือวางเข่าสองข้างตั้งลงมาที่พื้นนะคะ คราวนี้เราเฉียงปลายเท้าซ้ายค่ะออกไปทางด้านซ้ายนิดนึง ไม่เฉียงไปเยอะนะคะเฉียงไปนิดเดียวพอให้เราทรงตัวได้แล้วยืดขาขวาไปด้านหลัง ยืดแขนขวาออกไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะแล้วหายใจออกงอเข่าและศอกชิดกันค่ะ หายใจเข้ายืด หายใจออกชิด หายใจเข้ายืด หายใจออกชิดแบบนี้นะคะเริ่มค่ะหายใจเข้าค่ะยืด หายใจออกชิด ยืด ชิด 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 ยืดค่ะวางมือลง วางขาขวาลงไปด้านหลังนะคะเรายังไม่เฉียงเท้ากลับนะคะแล้วเราคราวนี้มือซ้ายกดพื้นให้ดีค่ะขยับเท้ากับเข่านะคะให้อยู่ในแนวเดียวกันยกแขนขวาเปิดลำตัวขึ้นมา หายใจเข้าค่ะหายใจออกสอดมือไปด้านหลังอีก ขึ้น บิดเอว ขึ้น ลง ขึ้น3ค่ะครั้งที่4บิด ขึ้น ครั้งที่5ค่ะบิด ขึ้น6บิด ขึ้น7บิด ขึ้น8ค่ะบิด แล้วขึ้น ลดมือลงมาค่ะคราวนี้ตะแคงตัวนะคะวางสะโพกลงวางข้อศอกลงมาที่พื้น แบบนี้เลยค่ะ ยกแขนขวายืดขึ้น เหยียดขาขวาให้ตึงค่ะหายใจเข้ายกขาขึ้น ลง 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 ขึ้นค่ะแล้วลงลดมือลงมากดที่พื้นค่ะมือทั้งสองข้างกดพื้นนะคะแล้วเรากลับมาตรงกลางบิดตัวกลับมาตั้งเข่าสองข้างค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกงอข้อศอกค่อยๆกดตัววางลงไป แล้วหายใจเข้าค่ะยืดอกขึ้นเงยหน้า หายใจออกโค้งตัวไปด้านหลัง downward dog วางเข่าสองข้างตั้งลงมาที่พื้นคราวนี้เราเฉียงเท้าขวาออกไปด้านข้างเฉียงไปทางขวานะคะให้เราทรงตัวได้ ถ่ายน้ำหนักมาด้านขวายืดขาซ้ายออกไปด้านหลัง ยืดแขนซ้ายไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะแล้วหายใจออกงอเข่าและศอกชิด ยืด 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 ชิดแล้วยืดค่ะลดมือลงวางขาซ้ายลงไปที่พื้นนะคะเรายังไม่บิดเท้ากลับนะคะคราวนี้เราค่อยๆบิดลำตัวค่ะยกแขนซ้ายขึ้นมาตะแคงตัวมาด้านขวาแบบนี้เลยค่ะ หายใจเข้าค่ะแล้วหายใจออกสอดแขนซ้ายไปด้านขวาสอดลงไปใต้ลำตัวเลยบิดให้เอวตึง ขึ้น ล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 ง ขึ้นแล้วลงค่ะ ยกแขนขึ้น ลดมือลงมาค่ะค่อยๆวางสะโพกข้างขวาของเราลงนะคะกดข้อศอกขวาลงมา ยืดหัวไหล่เอาไว้นะคะยืดอกคราวนี้ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะหายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นยืดให้ตึง ลง ขึ้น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  ลงอีกสองค่ะขึ้น ลง ขึ้น แล้วลงลดมือซ้ายลงมากดที่พื้นค่ะมือทั้งสองข้างกดพื้นนะคะแล้วพลิกตัวกลับมาตรงกลาง ตั้งเข่าในท่าแมวค่ะหายใจเข้าหายใจออกงอข้อศอกค่อยๆกดตัวลงไป แล้วหายใจเข้าค่ะยืดอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกโค้งตัวไปด้านหลัง downward dog เงยหน้าตรงกลางโยกตัวไปด้านหน้า high plank เหยียดลำตัวให้ตรงคราวนี้เรางอเข่าซ้ายนะคะบิดไปแตะที่แขนขวาค่ะเราแตะสลับกันเริ่มนะคะงอเข่าซ้ายแตะแขนขวากลับ งอเข่าขวาไปแขนซ้ายค่ะ กลับนับเป็นหนึ่งนะคะ เริ่มค่ะงอเข่าซ้าย กลับ งอเข่าขวา กลับ งอเข่าซ้าย กลับ งอเข่าขวา กลับ งอเข่าซ้าย กลับ งอเข่าขวา กลับ งอเข่าซ้าย กลับ งอเข่าขวา กลับอีกรอบค่ะงอเข่าซ้าย กลับ งอเข่าขวา กลับ งอข้อศอกค่อยๆวางตัวลงไปที่พื้นเลยค่ะ
วางหน้าผากลง เท้ากว้างประมาณสะโพกค่ะพับขาขวาขึ้นมาด้านหลัง หายใจเข้ามือผลักพื้น
ยืดอกขึ้นมาเงยหน้า ลดคางลงนิดเดียวค่ะแล้วบิดตัวหันหน้าไปด้านขวา บิดเอวไปนะคะหันไปมองเท้าตัวเอง บิดกลับ ลง
หายใจเข้าค่ะขึ้น
ลดคางลง บิดหันไปด้านขวา กลับ ลง
อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้าขึ้น
ลดคางแล้วบิดค่ะ กลับ ลง
วางขาลงสลับข้างพับขาซ้ายขึ้นมา หายใจเข้าลึกยืด
อกขึ้น ลดคางลงค่ะแล้วบิดหันไปด้านซ้าย อย่าลืมหายใจออกนะคะ กลับ ลง
หายใจเข้ายืดอกขึ้น
ลดคางลงแล้วบิดหันไปด้านซ้าย กลับ ลง
อีกหนึ่งครั้งขึ้นหายใจเข้าค่ะ
กดคางปิดไปด้านซ้าย กลับ ลง
วางขาลง หายใจเข้าลึกมือผลักพื้นยืด
อกขึ้น หายใจออกค่ะ downward dog โค้งไปด้านหลัง คราวนี้เราเอามือซ้ายนะคะไขว้แตะที่ขาขวา ใครแตะน่องได้ก็แตะน่องเลยนะคะ ใครแบบว่ามันไปไม่ถึงจริงแค่ไขว้มือไปแตะพื้นก็พอใครแตะขาได้แตะขาค่ะ กลับตรงกลาง มือขวาแตะขาซ้ายค่ะ กลับ มือซ้ายแตะขาขวา กลับ มือขวาแตะขาซ้าย กลับ มือซ้ายแตะขาขวาอย่าลืมเขม่าท้องไว้ กลับ มือขวาแตะขาซ้าย แล้วกลับค่ะ วางเข่าสองข้างตั้งลงที่พื้น ขยับแขนให้ดีนะคะยืดแขนขวาไปด้านหน้าค่ะหายใจเข้าหายใจออกสอดมือไปนะคะใต้ลำตัวสอดไปทางซ้ายค่ะค่อยๆตะแคงตัววางหัวไหล่ลง วางศีรษะลงไปนะคะหันหน้าไปด้านซ้าย หายใจเข้าออกลึก กลับตรงกลางมือสองข้างกดพื้นหายใจเข้าค่ะยืดแขนซ้ายไปด้านหน้า หายใจออกสอดแขนไปทางด้านขวาค่อยๆตะแคงตัววางหัวไหล่วางศีรษะลงไป กลับตรงกลาง ปลายเท้าจิกพื้นค่ะยืดขาขวาไปด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกงอเข่าขวานะคะเรางอมาด้านข้างแบบนี้นะคะปลายนิ้วเท้าชี้ออกไปด้านข้าง งอมาแตะที่ต้นแขน แล้วยืดออกค่ะ หายใจเข้าหายใจออกงอเข่าแตะ หายใจเข้ายืดเริ่มนะคะหายใจเข้าค่ะแล้วหายใจออกงอเข่าแตะ ยืด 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 เข่าแตะ ยืดอีกสองค่ะเข่าแตะ ยืด เข่าแตะค่ะแล้วยืดออกไป วางขาลงเฉียงขาออกไปด้านข้างเลยค่ะ หายใจเข้านะคะถ่ายน้ำหนักมาทางซ้ายเกร็งหน้าท้องยกขาขึ้น ลง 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 ขึ้น ลงอีกสองค่ะขึ้น ลง ขึ้นแล้วลงเก็บขากลับมาตรงกลาง สลับข้างยืดขาซ้ายออกไปด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกงอเข่าซ้ายค่ะมาแตะแขนซ้าย ยืด เข่าแตะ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  ยืดอีกสองค่ะเข่าแตะ ยืด เข่าแตะ แล้วยืดออกไป ลดขาลงไปค่ะคราวนี้ขาซ้ายนะคะเราเฉียงไปด้านข้างเอาไปด้านข้าง หายใจเข้าค่ะถ่ายน้ำหนักมาทางขวายกขาซ้ายขึ้น ลง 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 ขึ้น ลงอีกครั้งค่ะขึ้นแล้วลงเกล็บขากลับมาตรงกลางหมอบคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก มือกดพื้นค่อยๆดันตัวขึ้นมานั่งมือวางหน้าขาหลับตานิ่งๆ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะคราวนี้ชันเข่าสองข้างออกไปด้านหน้านะคะ ยืดแขนไปด้านหน้าล็อกนิ้วมือเหยียดนิ้วชี้นิ้วโป้งค่ะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกเอนตัวไปด้านหลังนิดเดียวนะคะเกร็งหน้าท้อง แล้วหายใจเข้าหายใจออกบิดแขนไปด้านซ้ายค่ะใครแตะพื้นได้ก็แตะนะคะแตะไม่ได้ก็แค่บิดไปอย่างเดียวค่ะกลับ บิดขวา กลับ บิดซ้าย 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 กลับ บิดขวา กลับ บิดซ้ายค่ะกลับ บิดขวา กลับ บิดซ้ายกลับ บิดขวา กลับ บิดซ้าย กลับ บิดขวา กลับ บิดซ้าย กลับ บิดขวา กลับอีกสองรอบค่ะบิดซ้าย กลับบิดขวา กลับบิดซ้ายกลับบิดขวาแล้วกลับ มือจับเข่าค่ะดึงตัวกลับมาตรงกลาง แยกขาออกมาค่ะฝ่าเท้าประกบ ขยับเข่าขึ้นลง หยุดนิ่งค่ะเก็บขามาซ้อนกันนะคะนั่งขัดสมาธิชั้นเดียวหายใจเข้ายกสองแขนขึ้น เอานิ้วโป้งเกี่ยวกันค่ะแบมือแบบนี้เลยแขนหนีบหูหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเอียงเอวลงทางด้านซ้ายช้าๆกดก้นไว้ค่ะ ขึ้น เอียงลงด้านขวา ขึ้น บิดไปด้านซ้าย กลับ บิดไปด้านขวา กลับ หายใจเข้ากางแขนลดมือลงมากดที่พื้นด้านหลังหันปลายนิ้วมือเข้าหาตัวค่ะ แล้วหายใจออกหายใจเข้ามือผลักค่ะแอนอกเงยหน้า ค่อยๆกดคางลงมากลับตรงกลางกางตัวกลับขึ้นมาค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะใครมีเวลาก็ลองฝึกวนอีกสักรอบสองรอบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเจอกันคลิปหน้ามีปัญหาในการฝึกตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเอาไว้ได้เลยนะคะนานายินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ